สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในช่องใจรักไม่มีกันอีกเช่นเคย และในครั้งนี้นะคะ เราไม่ได้จะมาป่วนใครทั้งนั้นนะ กล้องเราซูมปั๊บ โอ้ย กดทั่วทิพย์ นี่คือเพื่อนบ้าน ลองดู เล่นเกม Sakura School Simulator กันก่อนดีกว่า เราเฮ็ดหยังอะ กดผิด โอ้ โฆษณาปั๊บทั่วทิพย์ เข้ามาอย่างจ้า ทำให้ค่อยดูนะ มืดมนครึ้มคล้ำ แบบชีวิตคนเรานะ นาทีที่ 10 ซ่อนไว้เราทำไม ไม่รู้จะซ่อนแบบไหน ไหนวะ โทรศัพท์มันสะดุดนิดนึงนะคะ ทำยากเลย ตีอะไรวะ แล้วก็ตีกูกลับเลย นี่แน่ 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 สำหรับใครที่เพิ่งเล่น ที่สุดของเรา เฮ้ยมันไม่ทันนะคะ แต่ที่จะมาสตรีมมีอะไรไหมไม่มี หาไหมให้เราแชทหมดไหม ไม่ต้องหาแชทอยู่แล้ว ไม่ ว้าว นี่ อ๋อ มันออกอยู่นะฮะ ไม่ได้ทำแล้วมันยิ่งแย่ ไม่รู้ว่าจะปรับกล้องยังไงหรอ อันนี้ stream นานไหมไม่ต้องถาม ก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะ stream นานหรือไม่นาน โอ้โห ไม่นะใช่ โอ้ย โอ้ยเสียงนี่มาจากใส่มาดู พอเสียงนี่มา หาเล่น อันนี้ทนอยู่ ทนนะทนนะ อายา อุ้ย มันไปใส่อ่ะ เอ้ยด้านมาเอ้ยอย่าชก ปฏิตั้งใจสิชก รัฐสภาโอเค กดสาย เสร็จแล้วเดี๋ยวไปต่อกันใน เกม Roblox ใช่ค่ะเกม Roblox เกมไหนเกม ว้าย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  สวัสดีน้องแยมจัง สวัสดีมานะมานี่ สวัสดีค่ะได้ ใช่เหรอ ใช่เหรอมาละ ไม่เคยทำอะไร ไอ้ว่าแต่ชนนะคะมันบั๊กอะ มันสะดุดไม่หยุดเลยอะ โอ้ ไม่มีคนหัวเราะปะ ชนชนชน เกือบไอ้เกือบเอ้ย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 โอเค โอ้ยมันเริ่มเกะกะ แล้วหน้าเราสักวันนึงก็ไม่ตายแล้ว ปรับปิด กล้องโอเคปิดแล้วโอ้โห เห็นได้แค่เกมป่ะปะดิ ก็ใส่ไปกดเพื่อนเลย เสร็จแล้วเร่งเวลาเท่านั้นเอง ตัดเป็นหมาที่ดูโอเคมาก่อนเพื่อน <laughs> เสร็จ ที่นั่งมีแค่นี้ กดเลื่อนเอ้ย ใครมาเสร็จฉันขอโทษด้วยฉันมาก่อน ใครมาเสร็จฉันขอโทษทุกอย่าง โอ้คนมาแค่นี้เองเหรอ แม่งเอ้ย เร็วชิบหาย อ้ายลุกเสย ทำงาน ตัดไปภาพที่ผู้ชายเรือดีกว่า โอ้ย เอามาเป็นพระเอกเชียว มันสะดุดตักเชียว ถ้ามีคำหยาบเราจะแนะนำให้เพื่อนนะคะ ตีนานไปนิดนึง แหวน แหวน เสร็จแล้วอีกนิดเดียว จะแนะนำให้ดูนะคะ มันใช้ได้แค่แบบอะไรก็ไม่รู้ แม้จะโดดโอ้สะดุด ต่อไปก็มัน ปึ๊บซะ เอาหนึ่งโอ้ กล้องบางอ่ะ แค่นี้เห็นกันอยู่นะ ไปอ้างสิก็กลัวคนด่า เออมันบางเยอะกว่าด้านบนอีก มาแน่นอนวันนี้จะรับบทเป็นคุณครูแต่ว่าเป็นคุณครูที่ก้าคุณครู <laughs> ยังชั่ว ไปดูดีกว่าคุณครูสอนเด็กเสร็จยังครับ <laughs> ไม่เอา พี่กา ไปทางไหนได้วะ นี่ก็บัง บัง ไปบุกแก๊งยากุซ่ากันดีกว่าแบะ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  ไปบุกแก๊งยากุซ่าสีดำแบะแบะ มาเลยกูมาเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยไอ้สัส ไอ้สิกู รถมาดูมัน ไปแล้วหนึ่ง มาแล้วมาแล้วมาเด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  ไอ้เชี่ยกดไปแผนที่ กดเด ไอ้ เห็นไหมยิงแป๊บเดียวคนตาย แต่ว่าเราไม่ได้ใกล้ เออไป โอ้ย มีใครเคยไม่รู้ว่าเงินมันเคยถูกซ่อนไว้ตรงไหนนะ บนหลังคาแถวๆนี้เนี่ย จำได้อยู่ มันเคยมาแว้นบนหลังคาแล้วมันเจอเงินเก็บ โอ้ โอ้ เงินเลย เอาละค่ะต้องขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
โอ้ย